คอลัมน์หมายเลข 7 วันนี้นะคะ คุณสุธาทิพย์ผาสุขลงพื้นที่ไปติดตามดูโครงการโกงกางเทียม แก้ปัญหากัดเซาะชายฝั่งของอบจ.สมุทรปราการค่ะ ซึ่งใช้งบกว่าพันล้านบาท สุดท้ายแล้วได้ติดตั้งใช้ประโยชน์ และผลลัพธ์เป็นไปตามวัตถุประสงค์หรือไม่ ไปติดตามกันค่ะ
ผ่านมาร่วม 3 ปีที่คอลัมน์หมายเลข 7 เกาะติดตรวจสอบโครงการนวัตกรรมโกงกางเทียมของอบจ.สมุทรปราการที่ใช้งบประมาณมากกว่า 1,000 ล้านบาทซึ่งเราตั้งคำถามถึงความคุ้มค่าตั้งแต่ริเริ่มโครงการโดยเปรียบเทียบให้เห็นชัดๆกับการใช้ไม้ไผ่ที่ราคาถูกกว่าถึง 25 เท่าแต่กลับไม่ถูกเลือกใช้กระทั่งเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วคอลัมน์หมายเลข 7 ลงพื้นที่ติดตามผลการดำเนินงานร่วมกับปปช.จังหวัดสมุทรปราการพบว่ามีเพียงแต่ภาพของวัสดุโกงกางเทียมวางกองสูงอยู่ในพื้นที่เอกชนและมีผู้จัดการดูแลฝ่ายติดตั้งโกงกางเทียมที่อธิบายสาเหตุที่ไม่สามารถนำไปปักลงชายฝั่งบางปูตามวัตถุประสงค์ได้เพราะความบกพร่องจากการประสานงานของอบจ.กับกรมเจ้าท่า 21 มิถุนายน 2566 คอลัมน์หมายเลข 7 บันทึกภาพจุดที่ระบุว่าจะถูกใช้ติดตั้งนวัตกรรมต้นโกงกางเทียมแต่อย่างที่เห็นคือณวันนี้ยังคงไม่มีการติดตั้งแต่มีการนำเสาหลักลงไปปักจุดแสดงให้เห็นถึงภาพของการเตรียมการที่จะติดตั้ง ผู้จัดการดูแลฝ่ายติดตั้งโกงกางเทียมให้ข้อมูลว่าได้รับแจ้งจากทางจังหวัดเมื่อวันที่ 7 มิถุนายนว่ากรมเจ้าท่ามีหนังสืออนุญาตให้ปลูกสร้างสิ่งล่วงล้ำลำแม่น้ำเมื่อวันที่ 15 ธันวาคมขณะที่การติดตั้งนี้จะถูกแบ่งปักลงกระจายเป็นกลุ่มๆในช่วงระยะ 1,208 เมตร
เขาวันนี้ เราเริ่มทยอยของจากโกดังออกมาติดตั้งเป็นวันแรกนะครับผมเป็นวันเริ่มแรกหลังจากที่เราได้รับเอกสารมาเมื่อต้นเดือน เอกสารจากจังหวัดใบอนุญาตที่ให้เราติดตั้งได้เลยครับประมาณการไว้นะฮะเนื่องจากว่าเรากลัวเรื่องฝนด้วยอะไรด้วยก็ประมาณสัก3 เดือนในการติดตั้งในครั้งนี้อย่างช้านะครับ
จากข้อมูลดังกล่าวเป็นที่น่าสังเกตว่าเหตุใดอบจ.สมุทรปราการจึงทอดเวลายาวนานถึงเกือบ 6 เดือนจึงค่อยแจ้งไปยังบริษัทและความล่าช้าก็ทำให้บริษัทได้รับความเสียหายเนื่องจากเมื่อติดตั้งไม่ได้ก็ต้องเสียเงินในการจัดเก็บโกงกางเทียมเพราะยิ่งล่าช้าเท่าไหร่ค่าใช้จ่ายก็มากขึ้นเท่านั้นซึ่งขณะนี้ปปช.อยู่ระหว่างการตรวจสอบแต่ไม่ค่อยได้รับความร่วมมือจากอบจ.สมุทรปราการเท่าที่ควร
ซึ่งทั้งสองสัญญามีการเบิกจ่ายเงินไปเกินครึ่งแล้วนะครับ ก็คงเหลือเพียงงวดงานที่เกี่ยวกับการติดตั้ง ซึ่งสำนักงานปปชเองก็ได้ประสานงานทางอบจนะครับ เพื่อขอสัญญานะครับ เพื่อจะดูงวดงาน แล้วก็ งวดเงินที่เหลือนะครับเพื่อ มาใช้ในการติดตามต่อไปว่าโครงการนี้จะสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์หรือไม่นะครับตอนนี้ในเบื้องต้นเนี่ย ทางอบจ.ยังไม่แจ้งเอกสารกลับมานะครับ
สำหรับโครงการติดตั้งนวัตกรรมโกงกางเทียมถูกผลักดันโดยนายชนสวัสดิ์อัศวเหม ประธานสภาหอการค้าสมุทรปราการในขณะนั้นดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างแบ่งทำสัญญาออกเป็น2ช่วงโดยในช่วงสัญญาที่1ใช้งบประมาณจำนวนกว่า427ล้านบาทแบ่งงวดงานออกเป็น21งวด16งวดแรกเป็นส่วนงานของการจัดซื้อและส่งมอบต้นโกงกางเทียมรวมจำนวน 28,990 ชุดและอีก5งวดสุดท้ายเป็นส่วนงานของการติดตั้งในขณะที่สัญญาสิ้นสุดลงเดือนกันยายนปี 2564 ส่วนสัญญาที่2โครงการต่อเนื่องจัดทำในปี 2564 ภายใต้การบริหารงานของนางนันทิดาแก้วบัวสายนายกอบจ.สมุทรปราการใช้งบประมาณกว่า618ล้านบาทแบ่งงวดงานออกเป็น30งวด22งวดแรกเป็นในส่วนของการส่งมอบต้นกงกลางจำนวน 41,924 ชุดซึ่งยังไม่แล้วเสร็จขณะที่8งวดสุดท้ายเป็นส่วนงานของการติดตั้งวงเงินกว่า194ล้านบาทจะหมดระยะเวลาการขยายสัญญาเดือนกรกฎาคมปี 2567 จนถึงขณะนี้แม้โกงกางล็อตแรกใกล้ได้เริ่มปักลงดินแล้วโดยคาดว่าจะดำเนินการได้ภายใน3เดือนแต่ยังไม่จบปัญหาเพราะล็อต2ยังไม่รู้ชะตากรรมว่ากรมเจ้าท่าจะอนุญาตให้ดำเนินการหรือไม่ซึ่งหากพิจารณาจากปัญหาที่เกิดขึ้นกว่าอบจ.สมุทรปราการจะตกลงกับกรมเจ้าท่าจนปักโกงกางเทียมได้ก็ใช้เวลาร่วม3ปีสิ่งที่ต้องตรวจสอบจึงไม่ใช่แค่ว่าการใช้งบประมาณมีความคุ้มค่าหรือไม่และยังต้องติดตามด้วยว่าการบริหารจัดการของอบจ.สมุทรปราการมีปัญหาหรือไม่เพราะหากบริษัทเอกชนเลือกทิ้งงานเพราะความล่าช้าในเรื่องพื้นที่สุดท้ายความเสียหายก็จะย้อนกลับมาที่อบจ.สมุทรปราการอีกหนึ่งเด้งความผิดปกติที่เกิดขึ้นกับการใช้งบประมาณมากกว่า 1,000 ล้านบาทใครต้องรับผิดชอบต้องมีคำตอบให้กับประชาชนคอลัมน์หมายเลข 7 สวัสดีค่ะ